อืม ไส้อ่อนจ้ะ เนื้อสันกระยำสามเทื่อ เลือดได้เลย ยังไม่ไหล อืม ตับ ข้างหน้า ใส่กับเส้นไปเนาะ อืม ละเอียด อืม อืม เสียงปลายบักพร้าว นะ อืม หน่อไม้ไผ่ เพชรบงหวาน กินกับไส้เงินนะพี่น้อง ยัดใส่ได้บ่ หน่อไม้ไส้ แล้วก็ ผักมา อืม อืม ไส้อ่อนจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มากินซอยจุ๊นำกันจ้า มื้อนี้ นี่ เนื้อมาบักหลายเลยจ้า ดอกเบิ่ง คันแทนาแหม ป๊าดเบิ่งนะป๊าดใหญ่ขนาดพุ้นน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวปุ๊บ กรอบพลอย ฟุบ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  จับถนัดมือ สามสิบกีบ ว้าว อันนี้ไส้อ่อนค่ะ โอ้ยพี่น้องตับ เบิ่งแหน่ ตับ ตับ โอ้ย จะแซ่บบ่ล่ะค่ะ อันนี้บักพร้าวพี่น้อง อันนี้แม่อยากกินจ้า แม่ชอบกินบักพร้าว หรือว่าเนื้อติดมันนะคะ อันนี้ดอกจอกนี่ ดอกจอกด่างแห่ ฟุบ อันนี้ม้ามค่ะ ม้าม เอามาแค่ครึ่งเดียวจ้ะ อ่า สุดท้าย สุดท้ายท้ายสุด ว้า เนื้อสันค่ะ มึงไง โอ้ย บ่แม่นหยังจ้ะ เอามานี่ เอามาส่งยายจ้ะ ยายอยากกิน ยายอยากกินหม่ำเนื้อ ก็เลยซื้อเนื้อมาส่ง ซื้อเนื้อมาส่งยายจ้ะ มีผักค่ะ เยอะแยะมากมายเลยจ้า นี่จ้ะ ไปจวด จวดคันแทนาก่อนเลย ซอยไปกินไป โอ้ เบิ่งแหน่ อืม อืม แจ่วเพี้ย อืม พลอยคักๆ ใส่พี่น้อง อุ้ย ใส่บ่ตาย เอาเด่น ตับ ยายสิเฮ็ดหม่ำ เดี๋ยวพี่น้อง ตับจ้า เนี่ย อืม พลอยคัก อืม
เทเทนะ
อืมเนื้อสันพลอยค่ะพี่น้อง ลองเถอะ อืม จะหวาน อืม หอม หวาน เนื้อสันกระยำสามเทื่อ หลุดได้เลย กินตับ อือสามสิบกีบพี่น้อง สี่กิน แมงวันก็ยังไม่ไหล อืม ตับ ข้างหน้า ใส่กับเส้นไปเนาะ อืมทำไมเยอะ อืม ขึ้นเดี๋ยวต่อมาค่ะ มะพร้าว อืม เสียงปลายมะพร้าว อืมพี่น้อง ต้นมะพร้าวนะ อืม อืมเดี๋ยว เอาใหม่ หน่อไม้ ไผ่ เพชรบงหวาน กินกับใส่เงินนะพี่น้อง อย่าใส่เดี๋ยวบ่ หน่อไม้ใส่ กินดิบได้ค่ะ แล้วก็ อืม ผักมา อืม พี่น้องค่ะ เหลืองงาม มัน อืม มันแตกปัวๆในปาก แซ่บ อืม อย่างหอมๆนะคะ อืม เนื้อใสงามค่ะ แค่นะ แบบนี้ค่ะ อืม เต็มปากเนาะ อืม เนื้อใสแห้งค่ะ อืม ไส้อ่อนจ้ะ อืม